สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับผมว่าปงจะล้างตู้ปลาเจ้าตู้ใหญ่นี้นะครับที่มีเจ้าจระเข้ฟลอริดาอยู่นะครับแล้วก็นกแก้ว2ตัวอีกตัวหนึ่งมาโป้งเอาไปเอามาจากในถังหลังบ้านนะครับพอดีว่าจะให้มันจับคู่กับปลาหมอสีแล้วปลาหมอสีคงจะไม่ชอบนาง อาจจะอยู่ในช่วงห่วงอาณาเขตหรือยังเข้ากันไม่ได้ก็เลยกัดซะแทบเละเลยแต่โป้งไปเห็นก่อนก็เลยเอาขึ้นมาอยู่ในตู้นี้ก่อนละกันนะดูจะเห็นไหม หางขาดกระจุยแล้วก็กระโดงข้างหลังก็เป็นสะเก็ดแผลนะครับ นี่จริงๆเอาขึ้นมาสักพักรักษาแล้วนะให้อาหารดูแลแล้วนะแรกๆคือเยินกว่านี้อีกเนื้อตัวนี่แผลทั้งตัวเลยแรกคิดว่าจะไม่รอดด้วยซ้ำนะครับนางก็รอดเก่งมาก ทั้งคู่นี่เป็นตัวเมียทั้งคู่นะครับเลยจับคู่กับปลาหมอสีได้นะครับ ส่วนเจ้าจระเข้นี้คือเพิ่งมาสังเกตว่านางใหญ่มาก ดูอาจจะตัวเนี่ยเทียบกับมือพี่นะ นี่เทียบกับมือนะครับอาจจะไม่ เห็นชัดมากนะเพราะโป้งซื้อมาแค่ประมาณเนี้ย2 นิ้วครึ่งหรือ3นิ้วเองอ่ะแต่ตอนนี้คือเธอ เกิน1ฟุตแล้วนะครับ12นิ้วน่าจะ14-15นิ้วได้แล้วคือนี่ตู้30นิ้วก็แทบจะเต็มตู้แล้วอ่ะคือถ้าใหญ่อีกหน่อยก็ น่าจะอึดอัดนะครับผมก็บ้านใหม่ก็อาจจะต้นปีอาจจะเริ่มทำบ่อหน้าบ้านให้น้ามาทำด้วยนะเอาช่างมาทำนะครับเพราะว่า อาจจะเอาเธอเนี่ยย้ายเจ้าตัวเนี้ยย้ายไปอยู่นู่นนะครับผมเพราะว่า กลัวมันไม่พอแล้วเดี๋ยวคือไซส์เขาคือต้องไม่ตู้ไซส์นี้อยู่ไม่ได้แล้วจะต้องอยู่ตู้ใหญ่กว่านี้แต่ที่นี่คือบ้านที่ดินแดงนี่คือที่ไม่พอนะครับอาจจะต้องไปอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับทำบ่อให้เธออยู่นะครับผม งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาล้างตู้ปลาตู้นี้กันวันหยุดนะครับ หลังจากล้างเจ้าตู้นี้โล่งโจ้งเลยเห็นไหม โปงขัดข้างในจะกริบเลยนะครับ เดี๋ยวรอทิ้งระยะสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะเอาน้ำใส่เจ้าตู้ใหญ่ใบนี้นะครับ แต่ตอนนี้โป้งว่าโป้งจะล้างอันนี้ด้วยซะเลย เจ้าของเจ้าปลาหมอสีกำฟ้าลอกนะครับพอดีเหมือนว่านางขุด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 ดินแล้วก็ ขี้มันขึ้นมันตีขึ้นมาเยอะก็เลยว่าจะล้างอันนี้ไปด้วยละกันส่วน ด้านล่างที่เป็นปลาหมอสีตัวเล็กนะคะ ว่าจะไล่น้ำนิดหน่อยพอไม่ถึงกับล้างทั้งตู้นะฮะเราก็จะล้างก็กระมังหางนกยูงน้อยตัวนี้ออกลูกเต็มเลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวโป้งขอล้างตัวตู้ด้านบนปลาหมอสีเดี๋ยวถ่ายให้ดูต่อนะครับ นี่กำลังเอาน้ำลงตู้แล้วนะครับ อันนี้เอาน้ำใส่ตู้เล็กอีกตู้แล้วนะครับผม นี่คือเครื่องกรองนะฮะไว้กรองน้ำจากกันคลอรีนนะครับ เพื่อมาแต่ว่าไงโป้งก็ต้องทิ้งน้ำไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนเพื่อความชัวร์นะไม่เดี๋ยวปลานอกน้ำได้นะครับ แล้วโป้งก็มาล้างตู้จิ๋วที่เป็นช่องกั้นของปลาหมอสีอันนี้ต่อนะครับผม ไม่ยากอันนี้มันจะล้างแค่แป๊บเดียวเพราะช่องมันค่อนข้างเล็กนะครับ ตักน้ำออกนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเขาเอาฟองน้ำเช็ดๆด้านในนิดนึงก็เดี๋ยวก็ลงน้ำก็สะอาดแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโป้งเอาปลาใส่ตู้แล้วนะครับเจ้าทุลักทุเลนิดนึงนะเพราะว่านางสะดีดสะดิ้งมากนะครับเพราะว่าต้องใช้กระชอนอันใหญ่2อันเลยนะกว่าจะจับนางได้แล้วก็นกแก้ว2ตัวน้ำใส่กิ๊บเลยเห็นไหมระบบกรอง แล้วก็เจ้าปลาหมอสี คำฟ้าลอกนะคะนี่ก็น้ำใส่กิ๊บเห็นไหมว่ายดึกๆกำลังคึกแล้วก็น้ำใหม่ ส่วนอันล่างโป้งก็ไล่น้ำนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่แล้วนะยังไม่ถึงกับล้างทั้งตู้นะเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว แล้วก็อันนี้นี่ก็ใส่คลิปเลยนะครับปลาหางนกยูงตัวเล็กนะครับพวกตัวเมีย แล้วก็ที่พวกลูกอ่อนเนี่ยกล้องไป มีตัวเล็กๆเต็มเลยอ่ะ ถ้าตอนตักใส่ถ้วยมานับประมาณ10กว่าตัวได้นะครับ10 10 12ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้คือถ่ายบรรยากาศรวมๆของปลาในบ้านโป้งอีกวันหนึ่งกับคอนเทนต์ One Day with My Pet นะครับผมจระเข้ ฟลอริดานะครับจระเข้นกแก้ว2ตัวหางขาดเดี๋ยวนางก็น่าจะใกล้หายแล้วล่ะเพราะว่าไม่ได้โดนเจ้าปลาหมอสีตัวผู้ในถังใหญ่กัดโป้งแยกออกมาแล้วนะครับ แล้วก็หมอสีกังฟ้าถ่ายรวบรวมให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็ ลอกอันนี้กำลังนี่กำลังลอกนะ ส่วนอันนี้ยังไม่ลอกแต่มุกเยอะมาก ก็อันนี้เป็นหางนกยูงตัวเล็กๆนะครับดอกตัวเมียแล้วก็ตัวเล็กๆที่ออก อันนี้ก็จะเป็นฝั่งปลาหมอสีที่กั้นเอาไว้อีกนะครับผมที่ใส่ช่องเล็กไว้นะครับ3ตัวนี้เป็นลอกนะฮะแต่ตัวนี้ริมนะลอกจะเป็นลอกแบบไม่มีมุกตัวนี้เหมือนจะเป็นลอกแบบติดแดงๆเหมือนกันขาวๆหน่อย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียเพราะนางติดดำเยอะแล้วก็ลายพาดกรขึ้นถ้าโตอีกหน่อยก็ มีสิทธิ์จะไข่โชว์ได้นะครับผม แล้วก็อันนี้ลืมเลยนี่ประกาศช่องนี้ประกาศ นะประกาศอันนี้เป็นแบบจำไม่ได้ซื้อมา50 บาทน่าจะเป็นฮาฟนะครับเป็นประกาศฮาฟหางยาวนิดนึงแต่มันไม่ใช่พันธุ์แบบหางยาวมากอ่ะนี่คือมันจะชอบอยู่ก้นตู้ไม่ได้ตายนะคือมันอ้วนมากโป้งให้กินเยอะแรกๆก็กลัวนางจะท้องแตกตายอยู่เพราะว่าบางวันก็เลยไม่กล้าให้เห็นไหมฮะ ท้องใหญ่มาก เดี๋ยวว่าจะไปดูโหลเป็นโหลประกาศแล้วก็มาแบบคู่กันนะเพื่อให้นางแบบพองๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอยู่ตัวเดียวไม่ได้เจอแต่ปลาหมอสีกลัวเดี๋ยวนางจะเฉาซะก่อน นะครับ ก่อนที่จะปิดท้ายคลิปของ One Day with My Pet นะคะวันนี้โป้งมีรูปตอนที่โป้งรับปริญญาแล้วก็รูปคุณแม่ไทยเรียนเพื่อนแล้วก็โป้งอยากจะโชว์อันนี้นะคะเป็นกุของเล่นไดโนเสาร์โมเดลพวก figure สะสมเอาไว้นะครับตรงนี้ หลายตัวเลยแหละหลายหลายยี่ห้อเลยนะคะ นี่แล้วก็มีเจ้า2ตัวตัวใหญ่2ตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดใครอยากให้โป้งทำคลิปรีวิวของเล่นกุของเล่นสะสมนะคะคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวโป้งจะทำคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับของเล่นที่โมเดลสะสมของโป้งละกันนะครับยังไงใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย